สวัสดีครับ มีคนถามเรื่องกัมพูชาเข้ามา ก็มีประเด็นให้พูด แล้วแต่คนไหนจะเอาไปพูด อาการเหมือนกับไทยกับว้าแดง พูดเหมือนจะรบกันแน่ๆ คนดูก็ลุ้นหนัก บางคนก็ไปไกลเกิน สุดท้ายก็เพื่อความน่าสนใจ ความจริงก็ยังไปไม่ถึงขั้นนั้น มีกระบวนการพูดคุยกันอยู่ เรื่องไทยกับกัมพูชา ก็จะมีการคุยกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม อันนี้คือแจ้งให้ทราบ หลายคนจะให้ เอฟ สิบหก เอา เจ แดม ไปแจกกัมพูชาอย่างเดียว ตอนนี้ทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มี เจ แดม แต่ถ้ากัมพูชาเปิดก่อน ไทยก็สวนได้ ไทยพร้อมอยู่แล้ว แต่ว่าตามกำหนดการจะคุยกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม แอดมินพูดตามข้อมูล ผู้ชมอย่าเพิ่งโกรธแอดมินนะครับ ว่าแอดมินไม่เชียร์ให้รบ ว่าแอดมินไม่พูดให้ไทยไปรบกับกัมพูชา อย่าหาว่าแอดมินไปเข้าข้างกัมพูชานะครับ ก็แค่วิเคราะห์ตรงๆ ว่าเขานัดคุยกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ก่อนหน้านี้ไทยมีเรื่องกับว้าแดง แอดมินก็วิเคราะห์ตรงๆว่าไม่มีการรบกัน จะใช้วิธีการเจรจา บางคนโกรธหาว่าแอดมินไปเข้าข้างว้าแดงอีก แอดมินไม่ได้ปั่นข่าวให้รบกัน แค่พูดตามจริง ถึงวันนี้ไทยกับว้าแดงก็ไม่มีการรบกัน ก็เลยมีคนมาเชียร์ไทยกับกัมพูชา เอาความสะใจ ไม่ได้คิดถึงผลเสียเท่าไหร่ ด้วยการกระทำของกัมพูชา แอดมินเองก็เห็นด้วยว่าต้องจัดการ แต่ต้องมีเหตุผลหรือว่าจังหวะไปเปิดเลย มันก็ทำไม่ได้ในชีวิตจริง ต้องอธิบายให้เข้าใจ วันก่อนแอดมินบอกว่ากัมพูชามี พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่มีพิสัย หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ไทยไม่มีระบบป้องกัน หมายถึงระบบป้องกันพื้นสู่อากาศขนาดเล็ก ที่จะมาสกัดจรวดขนาด สามร้อย มิลลิเมตรได้ ไทยมีอยู่อย่างเดียวก็คือ เค เอช วัน ซี ที่ซื้อมาจากจีน จากข้อมูลมีอยู่หนึ่งระบบขนาด สี่ร้อย มิลลิเมตร มันใหญ่กว่า พี เอช แอล ศูนย์สาม ของกัมพูชา พิสัยการสกัด ห้าสิบ กิโลเมตร เอาไว้สกัดอากาศยาน มากกว่าที่จะเอามาสกัดจรวดหลายลำกล้อง ต่อมาไทยมี อาร์ บี เอช เจ็ดสิบ เป็นแมนแพด หรือว่าขีปนาวุธประทับบ่าจากสวีเดน คงพ่วงมาจากการซื้อกิฟเพน มันไม่เหมาะในการสกัดจรวดหลายลำกล้องอยู่แล้ว พี เอช แอล ศูนย์สาม มี สิบสอง ท่อ ปล่อยมาไล่เลี่ยกัน เอาแมนแพดไปสกัดก็คงไม่ได้ เอาจริงๆตอนนี้ไทยมี เค เอช วัน ซี เท่านั้นที่เป็นจรวดพื้นสู่อากาศ ส่วนที่กำลังจัดหาไม่นับ นอกนั้นเป็นต่อสู้อากาศยานก็คงสกัดจรวดไม่ได้ จึงเป็นเหตุผลที่แอดมินว่าไทยไม่มียุทโธปกรณ์ในการสกัด การที่จะสกัด พี เอช แอล ศูนย์สาม ของกัมพูชาได้ ต้องจัดการที่เครื่องปล่อย หรือว่าตัวของ พี เอช แอล ศูนย์สาม เอง ระยะของซีซ่าก็ไปไม่ถึงแค่ สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น DTI หนึ่ง จี ระยะ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร จากข้อมูลมีอยู่ สาม ระบบ และก็เป็นตัวต้นแบบเท่านั้นอยู่ที่ลพบุรี ดี ที ไอ ทั้งหลายยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาทดลองเป็นส่วนใหญ่ แอดมินจึงหวังไปที่เครื่องบินอย่าง เอฟ สิบหก ในการจัดการ พี เอช แอล ศูนย์สาม ของกัมพูชา แต่ว่า เอฟ สิบหก ก็ไม่มี เจ แดม เหมือนที่หลายคนคาดหวังไว้ มี เค จี จี บี จากเกาหลีก็ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือไม่ เพราะหลายคนบอกว่า เอฟ สิบหก จะใช้ต้องขออนุญาต จริงๆ แอดมินอธิบายไปแล้วว่าเป็นการป้องกันตัวเองใช้ได้เลย ไม่ต้องขออนุญาต และถ้าเกิดเรื่องกัมพูชาคงวาง PHL-03 ไว้ในเขตของกัมพูชาเอาไว้ลึกพอสมควร ปล่อยจรวดแล้วหนี เรดาร์ตรวจจับระบุพิกัดได้ยาก ต้องใช้เครื่องบินตามล่า เอฟ สิบหก เหมาะสมเพราะพิสัยการบินเยอะพอสมควร ยิ่งการบุกเข้าไปในดินแดนของฝ่ายตรงข้าม เอฟ สิบหก ทำได้ มีระบบปราบปรามระบบป้องกันอยู่แล้ว ที่สำคัญคือบินไปได้ต้องบินกลับได้ด้วย หลักนิยมในการป้องกันประเทศตั้งรับได้ต้องบุกได้ด้วย ตั้งรับเป็นฝูงอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีการบุกทำลายต้นเหตุของภัยคุกคามด้วย และถ้ากัมพูชาปล่อย PHL-03 ใส่เรา และเราบินทุบ PHL-03 ถึงบ้านกัมพูชา ไม่ถือว่าเรารุกรานกัมพูชา กฎหมายระหว่างประเทศเขียนไว้แบบนั้น บุกโจมตีที่มาของภัยคุกคาม สามารถที่จะทำได้ นี่คือเหตุผลที่หลายประเทศมีเครื่องบินเชิงรุก เพราะว่าตั้งรับอย่างเดียวมันเสียเปรียบ และด้วยปัญหาของ เอฟ สิบหก กับไทย ที่สหรัฐไม่อัปเกรดให้มากนัก อีกอย่างมันก็เก่ามากแล้ว ครั้งที่แล้วบินไปชายแดนกัมพูชา มีข่าวว่า เอฟ สิบหก ตกไปสองลำ จึงเป็นเหตุผลที่แอดมินบอกว่าต้องรอกิฟเพน เพราะกำลังจะเอากิฟเพนมาประจำการแทน เอฟ สิบหก ที่โคราช และไทยจะได้กิฟเพน อี ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ และคงได้อาวุธดีขึ้น โดยเฉพาะอาวุธโจมตีภาคพื้น หรือว่าขีปนาวุธร่อน ส่วนกิฟเพนจะบินไปถึงโจมตีแล้วบินกลับได้ไหม ก็คงมีวิธีแก้ปัญหาอยู่แล้ว แอดมินก็เลยพูดว่าฝากความหวังไว้กับกิฟเพน หลายคนไปตื่นเต้นกับโซนิกบูม อยากให้ เอฟ สิบหก ไปทำโซนิกบูมใส่กัมพูชา มันเป็นแค่เสียงไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก ต้องบินไปทุบ PHL-03 มันถึงจะจบ หลายคนสงสัยว่าครั้งที่แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำไมไทยไม่ใช้เครื่องบินโจมตี เป็นการใช้กำลังภาคพื้นในการผลักดัน ขึ้นอยู่กับระดับของความขัดแย้งด้วย แอดมินไม่แน่ใจว่าไทยโจมตีทางอากาศด้วยหรือไม่ แต่ได้ยินแว่วๆว่า เอฟ สิบหก ตกไปสองลำ เกี่ยวกันเอง ไม่ยืนยันนะครับ เราเห็นตัวอย่างจากสงครามยูเครนแล้วที่เรื่องแบบนี้ใช้ยาสามัญประจำบ้านอย่างระบบไฮมาสก็เรียบร้อย รัสเซียและเนรนาถเพราะว่าไฮมาสมาเยอะแล้ว หลายคนคิดถึงระบบไฮมาสตามข้อมูลไทยไม่มีไฮมาสนะครับ มีแต่ ดี สิบเอ็ด เอ เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง เป็นการพัฒนาร่วมกับอิสราเอล มีกำหนดเข้าประจำการ สิบสอง ระบบ ดี สิบเอ็ด เอ มีการทดสอบไปแล้ว พิสัยทำการ สี่สิบ กิโลเมตร ถึง สามร้อย กิโลเมตร แล้วแต่ประเภทของจรวด ลูกจรวดเป็นของจีน ไทยมี ห้าร้อยหกสิบสาม นัด ซื้อมาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท นัดละประมาณ สองแสนแปดหมื่น ค่อนข้างแพงมาก ดูจากภาพแล้ว มันก็ไม่เท่าไฮมาสเท่าไหร่ คนไทยคิดว่าสหรัฐมีอะไรไทยต้องมีด้วยจริงๆแล้วไม่ใช่มีหลายอย่างที่ไทยไปเอาของจีนมาปรับปรุงยุทโธปกรณ์ขั้นสูงจริงๆสหรัฐไม่ขายให้กับไทยเพราะว่าเหตุผลทางการเมืองขนาดเจแดมก็ยังไม่ให้ต้องเข้าใจตรงนี้ เอฟ สิบหก ของไทยเป็นรุ่นเริ่มต้นบางลำเป็นมือสองอุปกรณ์ไม่เยอะแต่ว่ามันพอสู้กับเพื่อนบ้านได้มี เอฟ สิบหก ไว้อุ่นใจกว่าแต่ว่าไทยเลือกกิฟเพนแอดมินก็เข้าใจความจำเป็นแต่ก็ต้องยอมรับประสิทธิภาพที่มันลดลงยิ่งการบินไปบุกดินแดนศัตรูต้องปรับตัวเยอะสรุปแล้วตอนนี้ความหวังของไทยในการตามเก็บ PHL-03 ของกัมพูชาก็คือ ดี สิบเอ็ด เอ จรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์เราไม่รู้ว่ากัมพูชามี PHL-03 กี่ระบบแต่ก็คงไม่เยอะมาก ดี สิบเอ็ด เอ ก็น่าจะตอบโต้ได้ไม่แพ้แน่นอนต่างคนต่างมีจรวดแบบจำกัดขึ้นอยู่กับว่าใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นเองแต่ว่าคนไทยต้องใจเย็นๆนะครับกัมพูชาไม่หนีไปไหนอยู่แล้ว การติดตามข่าวก็เช่นเคยแอดมินอยากให้ผู้ชมใช้วิจารณญาณเรามีความรู้สึกร่วมได้แต่ว่าต้องมองตามจริงอย่างไทยกับกัมพูชาก็ทำได้แค่ป๊อกแป๊กระดับหนึ่งเด็ดขาดไม่ได้มีคนเข้ามาไก่เกลี่ยอยู่แล้วจีนเข้ามาแน่เพราะดูแลอยู่แถวนี้การที่จะไปทวงคืนตรงนั้นตรงนี้ตามใจเราทำแบบนั้นไม่ได้แต่เราก็ต้องรักษาส่วนที่เรามีไว้ให้ได้เวลามันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นนะครับ